บัดนี้วันที่27กรกฎาคม2 5 6 8เป็นวันที่8 8ข้าพระเจ้านางสาวสุเวียตันธานาเกียรติขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปฏิและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารยบูชาแดกครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจีของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขณะเพียรชนะในบทส่วนอย่างต่อเน,นื่องได้เถิดอาลังสัมมาสัมพุโทโธภะควาพุททังภะควันตังอภิวาเทมิสวัสขดขิต์ตัวพระวตาธโมธรรมนอมัสสามิ สุปฏิปันโนพระขวะโตสาวกสังโฆสางครั้งนี้มาวิบทบูชาพระไัริพินาตอรหังสัมมาสามัมุูโทสุจรังปน,นิพุโตคุเนหิธารามาโนธานิปรามีหิจติสติยาวาชิวงังอาหังพุธังธรรมังสางครังสารังคตโตปูเชมินาตาตาย,ยัางธรรมังจรามิโสทินา บรสุทชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตตาฉันตุเทวตาสัทธามังวุนิราชาสัตวสุนันตุสขมโมอขทางสังคีการเมจรูเปสีเดคาราตาเตจันตาริเขวิมาเนทีเประเถจขามีตรุวนาขหันเนเขหาวัตุมหิเขเตภูมาจยันตุเทวาชราธระวิสมียะขหันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวรจนงสัทโวเมจุนันตุธรรมะสวรรคารวยยัมพันตาธรรมะสวรรคารวยยัมพันตาธรรมะสวรรคารวยยัมพันตา นโมตัสสาหภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสาหภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสาหภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีพุทธังสระนัาคฉามิตติยมปีธรรมังสระนัาคฉามิตติยมปีสังฆังสระนาคฉามิบทส่วสัจจกิริยาฐานนัตถิเมสระนาอัญยางพุทโธเมสระนาวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสธิเมหุตตุสัพพธานัตถิเมสระนาอันยางธรรมโมเมสระนาวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสธิเมหุตตุสัพพธานัตถิเมสระนาอันยางสังโฆเมีสระนาวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสธิเมหุตตุสัพพธาบทส่วนติรัตตนาปนะ ปรดสวสดติระตะนะปันมานะคาถาพุทธะนเมรัตนพูทตาสริรจิตตังธรรมนามรัตนพูตะวิสุทธิสารังสังฆาเมรัตนพูทตาสุสีรจิติเอตังนเมติระตะนะะตังรัตนานตยวะหังสัพหาสมุสริตวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยายุตตะคุณายโยคา้าภะสามบวตังอาุมิตยามพีปีตเทวะยถาดีดันเตเ,เอกังวินาติตรสมัย สมัมภเวณะโลกเกจะทาติจจิเรนจัพาตุภูตังคัมภีรยา,ยาวิสยังอติทุทัสถังวินยุหิปฏิชนะทิหิวิชนญ,ญารูปังโลคัมภีหิจิคทจุปาระพนียังเกสันชีสุทุวิธิตังคุณาไกายะาตายหนาเมิเยวะชนะตายะสุวิจุตัมปีสม,มุตปาสตังมานาสิสุทธาปสาทธา,านางังปุญญาธิกานามสมุตตะมะปุณณภูมังทุกข,ขาปมุจฉนามุขาสารานาขตานางังปูชาระเหสุปะ ปรมางอภิปุชเนยยางนิพานสาสชิกิริยายุปนิสยาถังจัมมากิเลสมารัสโิธนาสิทิยาจาสาธุขิอัตตกุสเรหุปะเสวะนิยะปานิหิจารปิสารานางคมันีนิยะเมวะตัสมาหิตตังติรตนานังสารานางคตำค่ละลาติงทิวงังคณะเนสุนามะสมานาปูเชมาจาปิสสะตังสุปาสานาจิตตาตถาโนป,ปริยาจาร ตถานุปาริจริยาสถานตาจารุญเยนะตถาสุกเตมุตุกเตนะสุะขีพเวมุเตเชนะตัสสะจชราปิส,วสุวะที่โหตุโยเจถาธรรมวินาัยามหิประมาณภูโตโลกุตระพิสมัยโนยนิยโทสุโพชังตัสโศภนิสยาย ตัโนปนิสยาะจยายะอยามปีหนตุวัตถุเตเยจปริจิตโตสุปสาะทการโรนามาการสิทธิคาถาโยจคุมาโม,มหมาราระกันโถสามาวพุตโตสุขโตว,วิมุตโตมารสัตปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตงังศิลสานามามิ โลกาสานาทันจาวินายะกันจ่าตัลใจชาสเตย์ใช้สีเทโยวหนตุสะพันตรายาจวินาสเมนตุธทมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัศเศสีโลกาสัวิสุทธิมังคังนิยนญานิโกธรรมะธารสัทารีสาตาวโหสันติการสุจินโนธำเมวรันตังเสดสานามามิโมหะปทารังอุปสันตทาหังตัลเตชาสเตช์ยสิทธิหุนตุสะพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธามเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาปูปะกิเรศเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจ่า สวาสขาตธรรมมะวิธีตังกรุติสังฆวรันตังศิลา,าสารา,ามามิพุทธานุพุทธังสมัสสีวัตถิทิงตันเตชะสาเตใชสิสทธีหุนตุสพันตรายาจาวินาสเมนตุบทสวดนมโมกานาทกถานโมระโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนโมอุตตมะธรรมะสาสวาสขาต่เสวะเตนิทะนโมมหาสังฆาสาปิุวิสุทธสีรัตถิโนนโมโอมะ โอมาตายรารัฐสาตรัตนาท h y าศาสตสาธุการนโมโอมะกาติตาสาสตร์วัตถุธยาสภินโมการัพพาเวนะวิคันฉตนทุปทวานนโมการานุภาเวนะสุวัตถิหุนตุสปทานนโมการาจเตเชนะวิธิมีโฮมิเทชาวา <c oughs> บทสวดมหาสามัยสูตร เอวามีสุตังเอกังพระสมัยยังพระขาวาสเกสุวิหารติขปีรรวัตุสมิงมหาวเนมหัตาภิกขุสังเคนะสัต e ทิปจามเตหิภ nah ิกขุสังเตหิสเพเหวารหันเตหิทัศหิจะลูกกะทาตูหีเทวตาเยภูเยนะสันนิปฏิตาหุนติพระขาวาตังทัศนายาภิกขุสังคันจะอาตัคโคจตุนังสุทาวาสกกาายินงเทวานงเอตะโหาสะเกสุวิหารติขปีรรวัตุสมิงมหาวเนมหัตาภิกขุสังเคนะสัตทิปจามเตหี พิกขูสเตหิสเพเหววารหันเตหิทัศหิจ่โลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันติปติตาโหติภควันตังทัศนายาพิกขูสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภาวัภะภควาเตนุภาษางกมยามาอุปสังกมิตวาภควาตสันติเกปัจเจกขคถาภสยามาติยตโยตาเทวตาเสยถาปินามาภราวาปุริโสสมาชิตังวาภาหังภาษาเลยาภาษาเลตังวาภาหังสมิเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตา พระครวตุปุรตปะตูระหังสุอัถโคตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตวะเอกามตังอาถังสุเอกามตังหิตาโขเอกาเทวตาพระครวตสันติเกยมังคาทางอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคาตาอาขัดัรมหะอิมังธรรมะสมัยยังทักขิตาเยวะอปร拉ชิตัง อราชิตาสังคันติอตุโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาทางอาภาสีตัตระพิขโวสมาธาหัางสูจิตตังอัตโนโอุชุกามังังสูสาระทีวเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปติตาเตียตุโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาทางาอาาสีเชตวาคีรัง เชตวาปริคังอินทขีรังอุหัจามะเมชาเตจะตรันติสุทาวิมราจะขุมตาสุทันตาสุสุนัคาเตียทขโวะปราเทวตาพระวโตสันติเกอิมังคามาภาสีเยเกจิภุทังสารังคาตาเสนัตเทคมิสันติปะปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายยงปารดิภูได้สันติเตียทขโวะพระว่าพิขวามันเทศีเยภูเยนะพิขเวทัศสุโลกะถาตุุก เทวตาสันนิปฏิตาขุนติตถาคตังทัศนายาพิคูสังคัญญาเยปิเตพิเวเหสุงอติจามัทนางารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระขวันตานางเอตาปรมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาเหสุงสยยถาปีไมหางเอตระหิเยปิเตพิเวพระวิสันติอาาคตามัทนางารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปี พระขวานตานางเอตาบรามายเวเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสย,ยถาปิมายหังเอตระหิอายจิคิสามีพิฆเวเทวกายานางนามานิกิตายสามีพิฆเวเทวกายานางนามานิเทศิสามีพิฆเวเทวกายานางนามานิตังสุนาธา,าสาธุกังนามะมานาสิกโรษาพัสิสามิติเอวันพันเตติโคเตพิขุภาควาโตปจสัสโสซุมภาควาเอตตาทาวจนะสิโลกะมนุกัสสามิยถาภูม,มาทัตจิตาเยสิตาคิลิขภรังปะฮิตตาสมาหิตาปุตุสีหวะ สันลีนาโลมาหังสาพิสัมพุโนโอทาตัมมานาสาสุทาวิปสัสสนะมนาวิราพิญโยปจนสติยตาวากวันเนกะเพรวัฒเวตาโตอมันตยิสัทธาสาวะเกสาสนิระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจเ,เ,เตจาตาปะมะกรุงสุตะวะพุทธศาส,าสานาเตสัปปาตุระหูยานังอมนุษย์นาทัศนาอเปเกสตะมัทธคุลงจหัดสางยักษะถา สัตริงสตังเอเกสาสานางอมนุสานะมัทธสูงอภพเกณันตมัทธขุงทิสาสภะพุทธาหุงตาจาสภังอภิญายาวะวิคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวะเนสัสาวเกสานสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานะทัพพิคโวเยหังกิจายิสามิคิราเฮนุปุพโสสัตสหัสสาวยขาภูมากะปิราวัทวายทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยะสสินมุทามนาภิกามุงพิกุณังสังติมุทัง ชาติศาสาเหมมาวตายะขานันนาตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสสินโมทัมนาภิกขะมุงภิกขุนางสมิติวะนังสาตาคีราสิตาศาสายะขานันนาตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสสินโมทัมนาภิกขะมุงภิกขุนางสมิติวะนังอิเจเตโสระสัสศาสายะขานันนาตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสสินโมทัมนาภิกขะมุงภิกขุนางสมิติวะนังเวสามิตาปัจจสตายะขานันนาตะวันนิโนยที่มันโตชุติมันโตวนะวันโตยะสสินโมทัมนาภิกขมุุงงภิิกขนสัะ กุมภีโรราชาไหกโกเวปุลสานิเวสนางพิญโยนางสตาสหัสสังยักขานางภะยิปุปาสติกุมภิโรราชาไหกโกโสมปะคัสมิติงวานังปุริมันจัตทิสังราชาทัตตารถัวภาษาสติคันทพานาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตาสภวินธนามาภะผดาทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสสิโนมุธามนาภิกาโมพิกุลังสมิติพวนาง ทัากีนันจัตทิสังราชาวิรุฑุตาภสษาสติกุมภัทนานอาทิปติมหาราชายาสัจศิสงปุตาปิทัสสะพะโวอินทนานามาภะพรายธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยะสัชิโนโมุธามานาพิกกามุนพิขันังสัมปติวนางปัจฉิมจัตทิสังราชาวิรุฑุโขภาสาสตินาคานาธิปติมหาราชายาสัจศิสงปุตาปิทัสสะพะโวอินทนานามาภะพรายธิมันโตชุติมันโตนะวันโตยะสัชิโนโมุธามานาพิกกามุนพิขันังสัมปติวนาง ต่ารังจาที่สามราชากูเวโรตปัสสัตติยะขานางังอธิปติมหาราชายาสสิโสพุตตาปิตาสะภวุอินทานามามมหาภรายทีมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสสิโนมุทธมนาภิกขมุงภิกขุนังสมัมปติวนันังปุริมาที่สามท่าตาระโถทักขีเนนาวิรุทธังโกปชิเมนาะวิรุปปขโขกูเวโรอุตตารังที่สามจตารโอเตมหาราชา,า,ชาสามันตาจตุโรทิ่สา ธันทะละมานาอาถางสูวเนกปิลวัทเวเตสังนะมายาวิโนทาสาคูบันจานิกาสถามายาเกนทูเวเกณทูวิภูจวิภูโตสหจันธโนกามาเสธโธจากินุมันทูนิมันทูจ่าปนาโทอุปมัตโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตติสโลจะคณนโพนะโรราชาชโนสโภอาคูบัญจาิโคเจวะติมพดรูสุริยาวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันทพาสาหราชุภิโมทามานาภิกขมุภิกขังสมิติงวะนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหะตาชกา กัมพราสะตราอาคูไยาคาสหายะยาติพิยามุนาทัตตาฐาจะอาคูนะคะยะส,ะสิโนเอราวันโนมหานาโคโสโปะคะสมมิทิงวนะนามเยนะคะราเชสาสาหันติทิพาทิชาปะขิวิสุทธาจขูวยหายาสาเตวะนามัชปัตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตถานะคะ ราชานามาสิสุปันโตเขมามกาสพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปนาสารนามกลังสุพุทงังชิตาวาชิระหัตเถนะสะมุทงังอส,ส,สุตาสิตาพาตาโรวาสวะเสตยอิธิมันโตยะสสินการากัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวขาสา เวปัจิตติสุจิตติธามหาราโทนโมจีสหัสันสตานจาภริปุตานางสเพเวโรจนามกาสันนหิตวะภริเสนางดาหูพัฒมุป,ปาขมุงสม,มะโยธาน,นิพันธันเตพิขุนางสาม,มิติว่านางอาโปจทเทวาปฐวิจเตโชวายโยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตาการุณา,ายกกาอาคูเทวายสัสสิโสสเสสะษ ทัเสเจสาระไวยาสาเพนะนันตวนันนิโนยทิมันโตชุติมันโตวนาว,นวาันโตยสัจศิโนามุธามนาภิกขมงภิกขังสมิติวนงังเ,เ,เวทูจตเจวาสหาริจาอาจมาจัตุเวยมาจันทส,สุปนิสาทเทวาจันทมาคูภุรคิตา,า,า,าสุริยะสุปน,น,นิปาาาปาาสาเทวาสุริยมาคูภุรคิตานคตานิภุรคิตวะอาคูมัทธวารหักาสวัสุนางวัสุวเสโธสกุปะาคาับุรินทโทธัเสเตสาระไายาสเพนะนันตวนันนิโนยทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัศศิโนมุธามนาภิกขมงภิกขังสมิติวนัง อถาคูสาคูเทวาชารามักขิสิขาริวะอาริทกาจโรชาชาอม,มาปุภพปปุพพนิพาสิโนวัดุณาสหาธรรมมาจาจุตตาจาอเนชากาสุเลยารุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเศรทสรากายสาสพนานันทวนิโนทิมันโตชุติมันโตนะว,วันโต,ววนตยาสาัสิโนโมธมนาพิกามุงพิขนาสมิติวันนาง สมานามหาสมานามนุษสามนุษสุดตมาทิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูาคนโมปทุสิกาอัาคูฮรยโรยเทวาเยจาะโลหิตาวาสินปภรคามหาปรคาอาคูเทวา,ายัสสินทัสิเตศระกายาสเพนนานันตวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,น,ว,น,ตวนาวันโตยัสสินมทามนาพิกามุงพิกุนังสติิงวันังสุก,กากรุมหารุนาอาคูเวนขานาสาสหาโอทาตาไขหาปัมโมขาอาคูเทวาวิจันาส,าธ,าสาธามันตาหาราคาชา มิสกาจายาสิโนธานยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัตติท่าเสตเจสะหลากายาสเพนานันตวันนิโนยทิมันโตชุติมันโตวนับวันโตยาสิโนโมทามนาภิกามุภิกุลังสมิติวะนางเขมิยาตุสิตายามากัทะกาจายาสิโนสัพพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานะรติโนอาคูอาถาคูปรานิมิตาท่าเสตเจสะถากายาสเพนานันตวันนิโนยทิมันโตชุติมันโตวนับวันโตยาสิโนโมทามนาภิกามุภิกุลังสมิติวะนาง สถเทเทวนิขายาสเปนนันตวนิโนโนามันวเยนาอาคันชุงเยจันเยสทิสาสะหาปะปวุชทชาติมาคีรงังโอคาทินะมานาสว่างทะเขโมคาตารางนาค้างจันหวอาอศิตาติตาสุภามาปรมัโตจะพุตตาอิทิมาโตสหาสันนางกุมาโรติสุจะสุภาคาสมิติวนางสหาสภามาโรกานางมหาภามาพิติทธิอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสกัพิสมาก,าากาโยโ ยา,าสัสิโซทัศนสิทธาอิสราอาคูปัเชคาวะสาวัตติโนตเตสันจะมัชะโตอาคาหะติโตปร,ริวาริโต,ตเตจชะสเพอภิคันเตสินเทเทเวชพมาเกมาาเสนาภิกามิพันหะปัสสะการหะสะมันทียังเอทะไคหะธาพันธธาดาเคนะพันธามัตถุโวสมันตามะปะเรวะเรธะมาโวมุจิธะโกจิ นางอิติฐามหาเสนโกรณาเสนาอเปสัปานินาตระมหัจจะสรางกตวานะเพร,ะว,ระวังยัถาปวชกโกเมโคลธนายันโตสวิชโกะตะทาโสปจุทาวันติสังกุโทอาศยังวเสตัญจาศพังอภินยยากวะคิตวานะจจคุมาตโตอันตยิสถาสาวเกศาสนระเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชานธาพิฆโวเตจอาตาปะมะกรุงสุตวาวะพุทธศาสาสนานงวีรติ วิตาราเขหีปะกรมุงในสังรมปีชฉยงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวากาเตชะเนสุตตาติบทสวนมังารสุดตงังเสวนาจะภารนานปัิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางเอตามังคารมุตมงังปฏิรูปเทสวะสโสจะปุเพจกกะกรตตาปุญญาตาเอต อัตาสัมมาปทิทิจเอตมังคณุตมังพระหูเจริจัตสิปัญจวินัยโยสุขสิกิโตสุภาสิตาทยาวาเอตมังคณุตมังมาตาปิตุปัฏฐานางปุตตารัศสงรขหอนากราจกรรมันทาเอตมังคณุเตมังทานันจะธรรมจริยาจายาการันสังขหอนาวชานิกรรมานิเตมังคณุเตมังอารติวิรติปปามัชปานาจะสัญโมอปามาณโทจะทำเมสุเตมังคณุตมังคารวะ จะนิวะโตจะสันกุทีจะกตัญญูตากาเลนะธรรมสวนาค์เองมังคขันมุตตะมังขันตีจะสวะจะสตาสามะนานัจะทัศนังกาเลนะธรรมสากาาาัฉัยตมขันธมุตตะมังตโปจะพรมาริจริยันจะอริยสัจจานะทัศนังนิพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมรมขันมุตตะมังพุทธะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตามังคารมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพะธรรมะปราชิตาสัพภัทโสนทิงคันชันติตันเตสังมังคารมุตตมันติบทสวดรัตนปริฏยังกินจีวิตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวิหาระสเกสุวายังรัตนังปณีตังนัโนสมางอิทิอัติตถาคาเตนะอิธังปิปุเทรัตนังปณีตังเอตปณีตังเอเตนะสัจเจ สัจเจนะสุวัสดีโหนตุกขยยางวิราคัางอมตตังปณีตังยะทัชคาสกยามุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจีอิธรรมปีธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัสดีโหนตุยามพุทธเศถโผริวะนะยีสุจิงสมาธิมานันตริกะยะมาหุสมาธนาเตนะสมุนะวิชันติอินัมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัสดีโหนตุเย e ปุคาราอัฏฐสตังสปสถาจตาริเอตานิยุคานิโหตุเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภราณีอิธรรมปีสังเครตะตางพนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปายุตามัสาทาัพเหนะนิกามิโนโคตะมะสาสานามหิเตปฏิปตา อามาตังวิไคหาลัทธามุธานิพุติงผูชามานาอิธรรมปีสังเครัตนา,างปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสทิขนตุคีนางปุรานังนาวังอาทีสามพวังวิรันตะจิตตาญติเกภวัสเหมิงเตคีนะพิชาอวิรุธีฉันทานิพันติทีรายถ่ายธรรมปทีโปอิธรรมปีสังเครัตนา,างปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิขนตุกบทวเธรทำมาบทส,บทสหกสวัต อัตาาเวชิตังเสยโยมาจายังอิตราปรชาอัตาทันสสะโปส,สะนิจังสัญญาจ,จตาริโนเนวะเทโวนคันทพโณนะมารสหะพรม,มุนาชิตังอปชิตังกายราถถาดูปัสะชันตุโนปสุสวดเกปุตสูดภาษิตามิถังเตนะภะคา,าวตาชนณตาปัสาตาอรหัตตาสัมมาสัมพุเทนะอัถาตุมเหมาอนุสเวนมะมาปรมะปรายมาอิติกิรายมา ปิตากะสัมปทานีนมะมาตากะเหตุตุมานายะคะเหนมาอาการะปริวิตกเกนมาทิฐินิชานะคัติยมาพระภพดูปฏิยปัตายมาสามะโนโนคารุยะธาตุเมเหตัตนาวชาเนยธาอิเมธรรมาอากุสราอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวิญุคระหิตา อิเมธมาสมัตตาสมาทินาอหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหปชะเหยญาธายาถาตุมเหอัตนาวชานยยาาอิเมธมากุสลาอิเมธมาอนาวชาอิเมธมาวิญยุปัสถาอิเมธมาสมัตตาสมาทินาหิตายะสุขายะสองวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสามปชะวิหะเดยยถาติอุปบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตพมมรปมาโยชรุปนิตัสสานสันติตานาเอตังพยามาดเนเปขมานุปุญญาเนเกียิรานิ กายราธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตปบำบามายังชรุปนิตัสสานสันติตานาภัยเอตังพยายามาได้ไปขมาโนโลกามมสังปชาเหสันติไปโขโยทะกายนะสังยมโมวาจายะอุทเจตสะตังตัสสะเปตัสสะทุขายะขนติยังชีวามาโนปะ,ะโรติปุณังธรรมโมเขเวระขันติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโน สุขามาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุเจเนนทุขติฆาฉันติธรรมจาริงธรรมจารีสเพสังขาราอนิจติยะธาปัญญายะปัสติอธานิพินทติทุเกสามโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขติยะธาปัญญายะปัสติอธานิพินทติทุเกสามโควิสุตธิยาสเพธรรมอนาตาติยะธาปัญญายะปัสติอธานิพินทติทุเกสมโควิสุทธิยา โพสุรปนกาชาดกนปนัญกาถานะเมเกทุตติยาอหูตติกาเอตตาธัญญายะเมทาวิตังคันเหยะา,าปัก,กังพหูเวสารานางยันติสัพพตานิวนานิจา,ารามารุขเจตยานิมนุสาพยาตัญชิตาเนตังโขสารานางเขมังเนตังสารานามุตตะมังเนตังสารานามาคมามาสัพพทุขาพมุติ โยจัาพุทธันจาธรรมันจสาสังคัจนจาสันนังคาโต้ปุจจาริอริยสัจญานิสามาปัญญายะปัสติทุกขังทุกขสมุป,ปาทางทุกขาสัจจะอาติกะมังอริยันจะอาถางคีกลางทุกข์ปะสมะปะสมะคามินางเอตังโขสนันนังเขมังเอตังสนันนามุตตมังเอตังส,นงงส,สงันนังมารคัมัพสมัพพะทุกขังบำรมุจติบวชสวดระเทระตะคาถา,าตีตังนานวาขเมยะ นับปฏิการเนาขนะคะตงังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัีตามปะคีนันตาปัจจันจะนาขตาัตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วสิ่งใดที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตตะตถะวิปัสติอสังหีรังอสังกุมปังตางวิถามะนุพรุเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งเห็นธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่คล่อแคนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึ่จเจริญธรรมนั้นเงื่องให้ปุโปรงเถิดอาเฉวากิจ,จะมาตัังโกชัญญามาดานางสุเวเพึ่ทำความเพียรเสรจในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งณฮีโนสังคารันเตน,น,ำเน,น้ำมหาเสนีนัมจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารมาตาปิงอโหโรัตานะตะมะตันทิตังตังเวพเทกกระโตติสันโตอจิคเต,เตมุณีติพรมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกยจขานทางกางวันและการคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้วยการฉนิแแบบทสวดพินหาปัจเจวคณะปาถะชาราธรรมโมมหิชรังนะตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลง้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธีทมโมมหิพยาธิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้ไม่ธรรมดาจะลงมพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะรมโมมหิมรณะนาอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลงมพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมเพียหิมนาเปหมนาภาโววินาภาโวแจะเจเินเป็นต่างๆคือเราจะต้องพัดภาคจากของนักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรมะสกมหิกรมมะทายาโทกรมโยนิกรมะปัทถุกรมะปฏิสารนาเรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดงเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมังกิษามิการันาววาปาปังวาตาสา,าทายาภวิสามิเราทำกรรมในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเขาจะเป็นทายาทคือเราจะต้องรับกรรมนัน้นสืบไปเอว่าอัมเหหีพินหันปาร,ปรเาวคิตพังเราทั้งหลายคนพิจนารณายอย่างนี้ทุกวันเทอ สวดเทวตาอุญโยชนะคาถาทุกขปตาชนิดทุกขาพยาปตาชนิดพยาโสกปตาชนิดโสกาุนตูสเปหิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปตังปุญญสัมปถังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีรังรับขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตูขันจัตตุเทวตาคตาสเพพุทธาภรปตาปเจกันนจะยังพลัง อรหันหาตานันจะเตเชนารักขังพธามิสพพโสบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามาเสยยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตหิงต,ห,งตหิงตาธรรมทานีนะภะวันตุปุชิตาสุทิงกโรนเตถาวิหารธรรทะเลเถราจมชานาวากาจะพิขโวสารามิกาธานาปฏีอุปปาสากาคามาจะเทสาริขมาจะอิสรา สัปปาณะตภะูตาสุขิตาพระวันตุเตชาราผูชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทชาตาอัทวูปป,ปปาติกานิญญานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขสสะกรโณตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมธาราจะปุขาราสังโฆหุนตุสัมโควะอัถายะจะหิตายะจะหามเหระขันตุสัตธรรมโมสเพปิธรรมจาริโน ทิงสับปาปุเยายามะธรรมเมหรปะอา,าริยาปเวทิเตโบทสวดสภาปฏิฐานาคาถาหันธรมยังปฏิธานาคาถาโยพนามาเสปุณสิธานิกะตาสนา,านานยานญญานิกตานิเมเตสัญจะพาคินุ บทสวดสภาปาิธานาคาถาหันธรรมยังปฏิธานาคาถาโยพนามเสปุณสิธานิกตาตสญาญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตูสตานันตาพมานกาเยปิยาคุณวันตาไมาหังมาตาปิจาทโยทิฐาเมจาปยาทิฐา,า,า,าวาหันเยมัชฌ ตะเวดิโนสตาติทันติโลกาสมิงเตภูม,ม,มาจัจโยนิกาปจเจกจัตุโวการาสังสารตาเพราะว่าพระเวยาตังเยปฏิทานามเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับประชานันติเทวาเตสังนิยทตยงมมยาธินานะพุทญานางอนุโมทมัมะอนุโมทานาเหตุนาสาเพสาตาสาทาหุนตุอเวราสุขชีวิโนเขมะปะทันจปะปปุณตุเตสสาศิชตังสุภา ข,ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และบุญและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคูณมีมารดาและบิดางข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ท้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภูน้อยและภูมใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัต์เเเหล่าาานนนนนั้จงงออุมถ ก็สัตว์เ่าได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญคข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เ่านั้นเพราะเหตุคือนโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทํางปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขสมัติอยู่เป็นสุขเสมออยู่เป็นสุขเสมอเทิดแลจนถึงทางเกษเสพเทิดขอความหวังอันดีของสัตนนั้นจงสำเร็จด้วยเทิน ้วยนุภาพแห่งสัจจะดิฐานนุภาพแห่งความเพียรและอาน,นิสงส์แห่งการบรูชาพระราตรายด้วยการสัธยายบทส่วนมน์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าครอบครัวข้าพเจ้าขอให้พ้นจากความขอให้พ้นจากทุกภัยดังปวงขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัเทยายมูลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดํำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระก,กิ่งภไยดีพินาศโดยมูลในที่สมเด็จพญายนาสังวรวัดประวรนิเวศวิหารตลอดจงวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ทผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปาริศและคํามงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จสั์สิทธุปประกรารด้วยเทินสารทุก บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชารรมบูชาสังคบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากชละชัยทางปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสําเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและอา,านทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนาก,กรรมฐานและ เกิดปัญญายาและเจริญด้วยจตุรภพพรชัยทั้ง4คืออายุวันนะสุขภาระเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยเถิด